โปรดทราบครับที่นี่สถานีหนองโดนที่นี่สถานีหนองโดน ผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงสถานีหนองโดนก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ครบถ้วนและถูกต้องจากขบวนรถด้วยครับขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่ง ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่หนึ่งหนึ่งสองเดินรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง เด่นชัยปลายทางสถานีกรุงเทพครับ ผู้โดยสารเดินทางรถเที่ยวนี้มีตั๋วในการเดินทางขึ้นจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับขบวนรถเร็วเที่ยวล่องเที่ยวนี้ออกจากสถานีหนองโดนไปแล้วหยุดพักส่งผู้โดยสาร สถานีบ้านหมอสถานีท่าเรือเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีหนองโดนในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสในการใช้ท่านอีก ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ สถานีหนองโดนขอขอบคุณครับ
โอ้ยอย่าพูดอย่างนั้น